ครับกวินธรรมสัจจานันท์นะครับผู้รักษาประตูจากสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับและทีมชาติไทยนะครับ
ก็มาใน
นี่เทพกวินบินได้แฟนบอลบอกว่าเมื่อไหร่จะหายเจ็บกลับมาลงสนามสักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวนักข่าวรอสัมภาษณ์อยู่
เอาละค่ะนี่คือนายแบบคนแรกของเรานะคะ ต่อกันด้วย นายแบบอีกหนึ่งคนค่ะณัฐพรธรรมฤทธิ์ค่ะ
ครับจากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดครับในชุดของเรา และในชุดเรอัลมาดริดนะครับ โอ้ยทำไมต้องกรี๊ดพี่โต้งขนาดนั้นนะฮะในแบบของเรานะครับน้องไบรท์วิชเวทเอื้ออัมพลนะครับ
ค่ะ
เบอร์ 9ครับ
ในชุดของทีมเรอัลมาดริดค่ะ
โอ้
ก็เสียงกรี๊ดมีแฟนคลับมา
โห
เพียบเลยนะคะ เอาละค่ะ
คู่ต่อไป